สวัสดีค่ะ มารีวิวเหรียญที่ส่งมาจาก เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ส่งเหรียญมาให้แกะกล่องเรียบร้อยแล้วมาดูกันในกล่องมีอะไรบ้าง เป็นเหรียญ เป็นเหรียญ เงิน เหรียญเงินเก่า ค่ะ จาก เอฟ ซี ส่งมานะคะ อันนี้อะไรเขียนอะไรเนาะ สี่ เหรียญอ๋อ เหรียญเฟืองค่ะ เฟืองหนึ่ง นี่สิเฟือง เหรียญเฟืองหนึ่ง หนึ่งสลึง หนึ่งบาท หนึ่งบาทรัชกาลที่สี่พระมหามงกุฎ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สี่พระมหามงกุฎ เหรียญหนึ่งเหรียญสองเหรียญ สามเหรียญโอ้ สี่เหรียญ ห้าเหรียญอู้ เยอะมากค่ะทุกคน อันนี้เหรียญอะไรอ่ะอ๋อนี่ด้วยอันนี้ด้วยแต่อันนี้เขาสึกหมดแล้วหก หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ สาม สี่ ห้า หก หกเหรียญค่ะทุกคนเหรียญอ่า เหรียญ อะไรอะพระมหามงกุฎรัชกาลที่สี่ค่ะเป็นเหรียญเงินแท้นะคะเป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะมาทั้งสิ้นหกเหรียญ นะคะแล้วก็จะมีเหรียญอะไร ก็น่ารับซื้อนะคะอย่างเงี้ยเละๆไม่สวยแทบจะมองไม่เห็นเป็นเหรียญเลยแบบเนี้ยค่ะเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาทนะคะ บางเหรียญสึกมากนะคะสึกมากจนแบบมองไม่เห็นรูปแบบเหรียญแล้วอันนี้เขาเป็นอะไรอ่ะทำไมเขาดำเขาเคลือบอะไรมาถึงได้ดำได้ขนาดนี้ ดำนี่ไม่ใช่ดำผิวดำนะคะดำเหมือนเคลือบอะ เคลือบอะไรสักอย่างนึง ถูกเคลือบด้วยอะไรก็ไม่รู้เป็นสีดำนะคะแต่เป็นเงินแท้ ค่ะ ราคารับซื้อเนี่ยค่ะอย่างนี้เลยนะคะสี่ร้อยบาท แบบสึกมากๆสึกแบบไม่เห็นอะไรแล้วอะค่ะแบบเนี้ยนะคะรับซื้อเริ่มต้นสี่ร้อยบาทเหรียญรัชกาลที่สี่จะเป็น จะเป็นด้านหลังจะเป็น พระมหามงกุฎนะคะ เป็นตราสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านเนาะพระมหามงกุฎ เหรียญในรัชกาลที่สี่ด้าน หน้าจะเป็นพระมหามงกุฎและอีกด้านก็จะเป็นช้างในพระแสงจักรค่ะ อันนี้จะชัดหน่อยนะคะจะพอมองเห็นจะพอแต่อันนี้แทบแทบจะไม่เห็นว่าเป็นรูปเหรียญเลยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะแบบนี้ก็รับนะคะรับรับหมดค่ะ จะเก่าจะอะไรแบบไหนก็รับนะคะเหรียญรัชกาลที่สี่ราคาเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาทนะคะถ้าสวยๆคมชัดก็อาจจะได้ราคาสูงหน่อย ตามสภาพค่ะ มาต่อกันอันนี้อะไรเหรียญ เหรียญรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หก อันนี้เขาเชื่อมห่วงมาเนี่ยรัชกาลที่ห้า มีอีกไหมไม่มีค่ะอันนี้เหรียญรัชกาลที่ห้ามีมีมาสองเหรียญ เหรียญนี้สี่ร้อยบาทเหรียญนี้สามร้อยบาทเหรียญชำรุดเนาะเหรียญเชื่อมห่วง ค่ะเริ่มต้นนะคะสามร้อยบาทเหรียญรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าจริงๆก่อนก่อนที่จะมีพระบรมรูปนะคะก่อนที่จะเป็นเหรียญนี้เขาจะเป็น เขาจะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะช้างสามเศียรแบบนี้เลย อ๋อไม่ใช่ด้านหลัง ก็จะเป็นช้างสามเศียรอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพานคล้ายๆกันค่ะคล้ายแบบนี้แต่เป็นเป็นรูปพานนะคะพาน เราจะเรียกกันว่าช้างพานรัชกาลที่ห้าส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระบรมรูปนะคะตราแผ่นดิน รัชกาลที่ห้าค่ะพระบรมรูปตราแผ่นดินสมัยก่อนนะคะเขา เขาเอ่อนับถือมีความ ศรัทธามีความเคารพต่อพระมหากษัตริย์เห็นไหมคะเขาเขาเชื่อมห่วงแฝนคอนะคะเป็นวัตถุมงคลเลยมีพระมหากษัตริย์คุ้มครองอะไรเงี้ยพระเจ้าแผ่นดินน่ะ พระเจ้าแผ่นดินคุ้มครอง เนี่ยเขาเชื่อมห่วงแฝนหน้าถึงได้สึกหมดเพราะเขาไม่ได้ ไม่ได้ อัดกรอบ นะคะเขาเชื่อมแฝนเลยเนี่ยเขาสึก สึกยังไงก็ยังมีมูลค่ามีมีความเป็น เป็นเหรียญของรัชกาลที่ห้านะคะเป็นอะไรที่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่อะนะคะสึกยังไงก็ ก็รับซื้อค่ะจะสึกจะเก่าก็ขายได้นะคะรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ดโอ้โหมีด้วยนี่ไง รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่แปดไม่มีนะคะเพราะว่าเขา เขาเป็นดีบุก เขาผุ ป้านาเลยไม่ได้เก็บ และเป็นดีบุกเขาผุง่ายอะค่ะอันนี้เดี๋ยวต้องเอาออกจากตลับก่อน เป็นเหรียญรัชกาลที่หกเอาออกมาดูเนาะ อ๋อปีห้าแปดปีห้าแปดคือปีแรก นี่ปีหก สี่ เหรียญสองสลึง ใช่ไหมใช่เขาเรียก สมัยนั้นรัชกาลที่หก ใช้คำว่าสองสลึงมารัชกาลที่เจ็ดเนี่ยใช้คำว่าห้าสิบสตางค์ คำเรียกของเหรียญนะรัชกาลที่รัชกาลที่ หกสองสลึง รัชกาลที่ เจ็ด ห้าสิบสตางค์ อ่ะเดี๋ยวมาดูมาดูอ่ะพูดถึงรัชกาลที่ห้าแล้วเนาะรัชกาลที่สี่ที่ห้าแล้วเอามาพูดถึงรัชกาลที่หกกัน มาดูรัชกาลที่หก เหรียญรัชกาลที่หก ก็จะมีด้วยกันอ่ะป้านาถไม่ไม่มีไม่ได้เอาสลึงมาเอาก็คุยกันแค่นี้เอ๊ะสลึงมีเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดอ่าสามชนิดราคานะคะก็จะมี หนึ่งสลึง หนึ่งหนึ่งสลึง สองสลึง ใช่ไหมใช่ หนึ่งสลึงสองสลึง หนึ่งบาท ค่ะ นี่อ่ารัชกาลที่หก รัชกาลที่ห้าอ่าเมื่อกี้ เมื่อกี้มีเหรียญนี้ด้วยรัชกาลที่ห้าเอาเหรียญสวยนี่ค่ะรัชกาลที่หก หนึ่งบาทเป็นนะ หนึ่งบาทเป็นนะไม่มีเหรอหนึ่งบาทจริงๆแล้วมีนะ รัชกาลที่หกอันนี้อ่า ชนิดราคาสองสลึงเดี๋ยวป้านาหยิบหนึ่งบาทมาให้ดูเนาะ มีเลยหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่หก เหรียญสองสลึง ราคารับซื้อนะคะหนึ่งสลึงรับซื้อแปดสิบบาทสองสลึงสองร้อยบาท หนึ่งบาทเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาทค่ะราคารับซื้อ